ราชวงศ์วินเซอร์ สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ ห้า พระมหากษัตริย์สหราชอาณาจักร สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ ห้า แห่งสหราชอาณาจักร เป็นพระมหากษัตริย์สหราชอาณาจักรในราชวงศ์วินเซอร์ ซึ่งทรงสถาปนาขึ้นจากราชวงศ์ซักเซิน โคบวร์ก และโกธา สายอังกฤษ ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขสหราชอาณาจักรและเครือจักรภพแห่งอังกฤษ พระองค์เป็นสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งอินเดียและปฐมกษัตริย์เสรีรัฐไอร์แลนด์อีกด้วย เจ้าชายจอร์จประสูติในวันที่ สาม มิถุนายน คศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ณ ตำหนักมานบาระ กรุงลอนดอน พระราชบิดาคือ พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด ขณะดำรงพระยศเจ้าชายแห่งเวลส์ พระโอรสพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย และเจ้าชายอัลเบิร์ตพระราชสวามี พระราชมารดาคือ สมเด็จพระราชินีอเล็กซานดรา ขณะดำรงพระยศเป็นเจ้าหญิงแห่งเวลส์ พระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระเจ้าคริสเตียนที่ เก้า แห่งเดนมาร์ก ในฐานะที่เป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ผ่านสายพระราชโอรส พระองค์ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นเจ้าชายจอร์จแห่งเวลส์ตั้งแต่แรกประสูติ พระองค์รับพิธีบัพติศมา หรือพิธีรับเข้าเป็นคริสตศาสนิกชน เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ณ โบสถ์เซนต์จอร์จ ปราสาทวินเซอร์ ในฐานะที่เป็นพระโอรสพระองค์รองในเจ้าชายแห่งเวลส์ จึงไม่ได้ถูกคาดหวังว่าจะได้เสวยราชสมบัติ เนื่องจากเจ้าชายอัลเบิร์ตวิกเตอร์ พระเชษฐา ทรงอยู่ในลำดับที่สองของการสืบราชบัลลังก์ต่อจากพระบิดา ในฐานะที่ทรงเป็นพระโอรสองค์รองของเจ้าชายแห่งเวลส์ จึงทรงมีความคาดหวังเล็กๆน้อยๆที่พระองค์จะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นรัชทายาทที่สืบราชสันตติวงศ์เป็นลำดับสามจากพระบิดาและพระเชษฐาของพระองค์ อย่างเจ้าชายอัลเบิร์ตวิกเตอร์ เจ้าชายจอร์จทรงมีพระชนมายุน้อยกว่าพระเชษฐาราว สิบเจ็ด เดือน และทรงได้รับการศึกษาร่วมกับพระเชษฐาอีกด้วย โดยจอห์น เนเรดันตัน ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นครูสอนพิเศษของพระองค์ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทั้งเจ้าชายอัลเบิร์ตวิกเตอร์และเจ้าชายจอร์จทรงไม่ได้มีสติปัญญาที่เก่งในฐานะที่พระองค์คิดว่ากองทัพเรือคือการฝึกอบรมที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้สำหรับเด็กๆในเดือนกันยายน คศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อเจ้าชายจอร์จทรงพระชนมายุ สิบสอง พรรษา ทั้งพระเชษฐาและพระองค์ทรงเข้าร่วมการฝึกอบรมโรงเรียนนายร้อยทหารเรือ พระองค์ทรงปฏิบัติราชการในราชนาวีอังกฤษตั้งแต่พระชนมายุ สิบสอง พรรษา แต่หลังจากการสิ้นพระชนม์อย่างไม่คาดฝันของเจ้าชายอัลเบิร์ตวิกเตอร์ พระเชษฐาทำให้ทรงกลายเป็นรัชทายาทในราชบัลลังก์และอภิเษกสมรสกับพระคู่หมั้นของพระเชษฐาคือเจ้าหญิงแมรี่แห่งเทค ถึงแม้ว่าทั้งสองพระองค์จะเสด็จประพาสจักรวรรดิอังกฤษเป็นบางโอกาส แต่สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ห้าโปรดที่จะประทับที่พระตำหนักพร้อมกับการสะสมดวงตราไปรษณีย์และทรงมีชีวิตที่ต่อมานักชีวประวัติเห็นว่าไม่น่าสนใจเนื่องจากความเป็นธรรมดาและเรียบง่าย เมื่อพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ด พระราชบิดาเสด็จสวรรคตในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ พระองค์ทรงเถลิงราชสมบัติเป็นสมเด็จพระมหากษัตริย์จักรพรรดิ พระองค์เป็นสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งอินเดียเพียงพระองค์เดียวที่มีพิธีราชาภิเษกที่อินเดียในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พระองค์ได้สละพระราชอิสริยยศและฐานันดรศักดิ์ของเยอรมันทั้งหมดในนามของพระประยุรญาติสัญชาติอังกฤษและเปลี่ยนชื่อราชวงศ์จากซักเซิน โคบวกและโกทาเป็นวินเซอร์ รัชกาลของพระองค์ พระราชบัญญัติ Statute of Westminster ได้แยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกต่างหาก พระองค์จึงทรงปกครองดินแดนต่างๆในปกครองของอังกฤษแบบราชอาณาจักรอิสระและการกำเนิดขึ้นของลัทธิสังคมนิยมฟาสซิสต์และลัทธิสาธารณรัฐนิยมในไอร์แลนด์ได้เปลี่ยนแปลงแนวคิดทางการเมือง สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ห้าทรงได้รับความทุกข์ทรมานจากการประชวรตลอดช่วงใหญ่ของปลายรัชกาล และพระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม คศหนึ่งพันเก้ ร้อยสามสิบหก ขณะพระชนมายุได้ เจ็ดสิบ พรรษา ในการเสด็จสวรรคตของพระองค์ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ สืบสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไป